ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมาพูดถึงเรื่องกันล้มนะครับ สำหรับคนที่จะออกรถบิ๊กไบค์นะครับ วันแรกที่ไปรับรถ ถ้าคุณออกรถบิ๊กไบค์จะกี่ซีซีก็แล้วแต่ 150 จะเรียกบิ๊กไบค์หรือไม่เรียกแล้วแต่คนคิดครับ ผมไม่ขอขัดศรัทธา ถ้าคุณอยากให้รถเวลาล้มแล้วถลอกน้อย เจ็บน้อย ใส่กันล้มครับ กันล้มเอาไว้ทำอะไรเนี่ยครับ นี่คือกันล้มที่ผมซื้อมาจากศูนย์คาวาซากิเขาจะขันน็อตติดกับตัวแผงตัวคล้ายๆเหล็กตรงนี้ครับ ติดไว้ กันล้ม Z800 หนัก 229 โล ถ้าล้มแรงๆอันนี้อาจจะหักได้นะครับ แต่อย่างน้อยก็ช่วยรับแรงกระแทก อาจจะแบบกระแทกทีหนึ่งแล้วหักก่อน แล้วถลายกับพื้น อาจจะโดนอันนี้ถลอกเฉยๆ อาจจะไม่โดนตัวตรงนี้ครับ หม้อตรงนี้ เครื่องพวกอะไรอาจจะได้รับการเสียหายน้อยลงครับ แต่ถ้าไม่มีการหม้อน้ำกระแทกปุ๊บอาจจะแตกครับแถวนี้ อาจจะต้องเสียเงินซ่อมเยอะ ดังนั้นกันล้มเนี่ยครับ มีไว้กันล้ม ทั้งเบา ทั้งหนัก ทั้งสไลด์ มันจะขูดพลาสติก ขูดตัวเนื้อตรงนี้ออกไปหมดครับ ผมล้มมาทีหนึ่งครับ ล้มแปะ กันล้มช่วยได้คือ แฟริ่งพวกชุดสีตรงนี้ครับ ไม่มีอะไรเป็นไรเลยครับ ท่อก็ไม่เป็นไรครับ แฮนด์เฮินแฮนด์โดน กระจกโดนพื้น กันล้มโดนพื้นแค่นี้ครับ ที่เหลือไม่เป็นไรไม่มีรอย ตอนผมล้มแปะ กันล้มช่วยได้เยอะเนี่ยครับ รอยล้มแปะนะครับ ช่วยได้เยอะครับ ครับเนี่ยครับ ก็แนะนำให้ติดกันล้มนะครับ กันล้มมีหลายที่นะครับ อันนี้เป็นกันล้มข้างเครื่อง แล้วก็จะมีกันล้มตรงนี้อีกที่ครับ เป็นกันล้มตรงล้อหน้า แล้วก็จะมีกันล้มใส่ตรงข้างหลังได้นะครับ แถวน่าจะประมาณตรงนี้ครับ กันล้ม คือถ้าเราใส่กันล้มหลาย ๆ ที่ครับ ก็คือจะดีครับ เวลาล้มก็มันจะช่วยกันกันไม่ให้ชิ้นส่วนชิ้นใดลงมากระแทกกับพื้นได้ครับ ส่วนถ้าเป็นสตันเขาจะใส่เป็นโครงเหล็กตรงนี้ครับ เป็นเหมือนแข้งโครงเหล็กตรงนี้ เอามากันไว้เพราะว่าสตันเขายกอาจจะล้มบ่อยครับ ยกล้อบ้างอะไรบ้าง ล้มหลายรอบ ก็จะไม่กระทบกับเครื่องครับ อันนั้นใส่ไว้ก็จะอาจจะดูรถไม่สวยนะครับ ก็ใส่แค่กันล้มอันนี้ก็พอครับ ครับ เรื่องของกันล้มก็มีแค่นี้ครับผม ลองเลือกยี่ห้อดีๆ แล้วก็ติดไปเลยครับ ของ mslaz ก็มีนะครับ ผมยังไม่ได้ติดครับ เดี๋ยวไว้หาโอกาสไปติดเหมือนกันครับ ก็แค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ